สวัสดีครับท่านผู้ชมวันนี้เราอยู่กันในเกม Roblox กันอีกแล้วนะครับวันนี้เราอยู่กันใน map คนหล่อนะครับก็คือวันนี้มันมีอัปเดต map มานี่อันนี้ map ใหม่เลย แล้วคือมันแย่มากเลยผมต้องมาเริ่มเล่นใหม่ตั้งแต่ด่านหนึ่งเฮ้ยอะไรอะ สวัสดี คุณทำให้ มันเป็นอิสระ ขอให้สนุกนะ คุณทำได้จริงๆเฮ้ยพระอาทิตย์นี่มันคุยกับเราด้วย เพิ่งเคยเห็นมันคุยกับเราเนี่ยแหละ ก็คือผมเริ่มเล่นตั้งแต่ด่านหนึ่งยันด่านนี้เลยนะครับ ดูดิ ผมลงทุนขนาดนี้แล้วท่านผู้ชมก็ดูให้จบด้วยนะครับแล้วก็ตอนจบคลิปก็กดไลค์กด Subscribe ให้ผมด้วย ข้างหน้านั่นคืออะไรอ่ะไก่เหรอเฮ้ยไก่ กระตัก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  ใช่ไหมไก่ทำเสียงงี้ไหม โอ้ไก่โต้งคงไม่วิ่งไล่กูใช่ไหม อย่านะมึง มึงอย่าขยับนะ มันเสียวว่ะ เออไม่มีอะไรมาหรอก บ้านนี้คืออะไรทำไมตัวเราเล็กจัง อันนี้ก็คือมันอัปเดตมาใหม่ไม่รู้ว่าเนื้อเรื่องเหมือนเดิมเปล่า แต่ที่รู้ลงไปแล้วอะ โอ้โห ใช่เลย มันต้องอย่างนี้สิที่คุณเคยอันนี้ใครเนี่ย มัน หนุ่มหล่อคนใหม่เหรอ คุณคิดจริงๆเหรอว่ามันจะง่ายที่จะหนี ยินดีต้อนรับสู่โลกที่หล่ออีกครั้งเพื่อนของฉัน เราอยากให้คุณอยู่ที่นี่ เพื่อชั่วนิรันดร์ก็คือมันอยากให้เราอยู่ที่นี่ชั่วนิรันดร์น่ะแต่ภาษาไทยมันแปลอะไรของมันไม่รู้ โอ้โหเต็มเลยอุ้ย โอ้โหโดนเลย ตรงนี้กูจะผ่านกันไหมเนี่ยวิ่งฮึบ ไม่โดนไปแล้ว โอ้ย puzzle เดิมๆไอ้น้อง ตรงนี้อะไรวะเนี่ยสีแดงก่ำเหรอ อ๋อลิ้น โอ้โหเรื่องขนาดมันใหญ่กว่าเดิมมากเลยเนี่ย คือมันจะไม่ให้เราหนีจนได้อะ แต่ map ที่ผ่านมามันสภาพก็เหมือนเดิมนะครับ ผมเลยมาถึง map นี้ได้ map นี้มันโคตรหลอนเลยไปดูจาก map แล้ว อันนี้คืออะไรเนี่ย ทางแบบนี้เหมือนจะมีอะไรโผล่มาได้ทุกมุมทุกซอกเลยอะ step เดิมครับ step ชิดขอบไงล่ะเฮ้ยโอ้โหตัวนี้สองตัว ผมว่ามันตามเรามาติดๆผมไม่หันไปมองไม่หันไปมอง ใกล้ถึงยังเนี่ยกูวิ่งถูกทางหรือเปล่าเนี่ยเฮ้ยถูกถ้ามีกำแพงนี่คือถูก โอ้ใช่ใช่ อะไรอ่ะ เอ้ยทำไมห้องว่างเปล่าเนี่ย ไม่มีอะไรเลยอ่ะ
At you,
ดูคุณ
walking desperately through this textureless, lifeless reality in an attempt to escape once again.
เดินอย่างสิ้นเชิง ไม่มี ชีวิตความจริง ในการ พยายามหนีอีกครั้ง
You're so foolish to think that even for a second you actually escaped.
คุณมันโง่ คุณมันโง่โอ้มันด่าเราโง่แล้ว คุณหนี
The beautiful nature and house you saw was all a simulation.
ธรรมชาติ ที่เต็มไปด้วยโอ้มันพูดเร็ว ว่ะ คือพูดง่ายๆคือ
Your soul is trapped in my simulation.
มันบั่นทอนกำลังใจแล้วมันจะไม่ให้เราหนีเงี้ยว่างั้นเถอะ
I'll let you escape from this purgatory if you're willing to come and join me.
คือ แล้วประตูอะไรวะนี่ทำไมมันมี ซ้ำๆๆๆกันอย่างนี้แล้วที่ข้างหน้าโคตรโล่ง เราคงต้องทะลุประตูไปอย่างนี้ก่อนนะท่านผู้ชม ผมไม่ชอบอะไรมืดๆเลย แต่เราจะเดินหน้าไปด้วยกันนะฮะยังมีความหวัง เราจะชนะความกลัวกัน ทำไมสีมันเข้มขึ้นมาเนี่ย จากสีม่วงเป็นสีน้ำเงิน ประตู RGB เฮ้ยคือมันจะไม่วนลูปใช่ไหม ขอให้อย่าวนลูปถ้าวนลูปเนี่ย เฮ้ยสีเปลี่ยนนะ ถ้าสีเปลี่ยนอย่างนี้ไม่วนลูป ผมเห็นจุดดำๆอยู่ข้างหน้าเล็กๆผมว่ามันคือประตูเชื่อไหม ถ้าเป็นประตูเราก็ยังมีความหวังเว้ยอย่าหยุดวิ่ง ข้างหลังคงไม่มีอะไรมาไล่ตามแล้วใช่ไหม เฮ้ยผมเห็นประตูใกล้ขึ้นแล้ว แจ่มสิครับอย่างนี้ ถึงแล้วจะถึงแล้ว ถึงแล้ววู้ เฮ้ยใช่ใช่ นี่ไงไปด่านต่อไปกันเลย เนอเลยเนอเลย อันนี้ด่านอะไรเนี่ยอันนี้คือด่านที่น่าจะอัปเดตเข้ามาใหม่ โอ้โหมันโคตรมืดเลยเว้ยท่านผู้ชมท่านผู้ชมเปิดแสงให้สุดโทรศัพท์เลยนะครับเอากูตายแล้ว โอ้ยเหมือนจะไม่ง่ายเลยเนี่ย โอ้ยตายอีกแล้ว
2,000 years later.
โอ้ยท่านผู้ชม ผมเล่นแมปนี้มานานมากเลยนะครับมันมีอยู่4ทางถ้าเราไปผิดทางมันก็จะกลับมาเริ่มใหม่ถ้างั้นเราต้องไปประตูที่1กว่าจะผ่าน เหนื่อยมากเลยอ่ะผมหัวร้อนมากเลยแล้วเราก็เจอกับไอ้บอสหน้าแดงเหมือนเดิม ไอ้บอสหน้าแดงนี่ก็คือจุดจบ แต่เพิ่มแมปเข้ามาโอ้โห เล่นซะผมหัวร้อนเลยไอ้มาเรามาระบายอารมณ์กับไอ้บอสหน้าแดงนี่กัน pattern เดิมๆใช่ไหมบีบหัวใจเหมือนเดิม ขยี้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  ฮึบ
YOLO bro. YOLO.
มาไอ้บอส วันนี้มึงเล่นกูแสบมากอุ้ยอุ้ย หมัดมาอีกแล้ว โอ้โหคนตายตึมเลย
YOLO bro. YOLO bro. YOLO bro.
แต่กูไม่ตายเว้ย
YOLO bro. YOLO bro. YOLO bro.
ไหน โอ้ยโอ้โหไหนไอ้หน้าขาวๆแบบนี้ไม่อยากเจอเลยมันดันผมร่วง โอ้โหโหหลบได้เว้ย ไง โอ้ยโอ้ย เรียบร้อยครับหลบได้หมดนะมีอะไรอีกโอ้ยมือฝ่ามืออรหันต์ ผมยืนโชว์เลย โหมีคนตายอีกแล้ว แต่บอสมันก็เหลือครึ่งเดียวแล้วเนี่ยไอ้หน้าขาวๆอย่างนี้มาอีกแล้ว เอาไงดีกับชีวิตเอาไงดี วะ
Why does the game not
กูจะไปทางไหนดีเนี่ยโอ้ยโอ้โห ดูมันไถสิ ขำอีกแล้ว <laughs> ขำไปเถอะเดี๋ยวเองก็ล่วงแล้ว
Why does the game not Robux?
เฮิบเฮิบ ไปโดนลงไปสู้เลยไม่ยืนรอท่าบีบหัวใจ มันอยู่ตรงไหนอีกวะมันมืดไปหมดเลยแหละตอนเนี้ย ฮึบบีบแล้วก็บีบ
Look at my face! Why does the game not Robux?
เกลียดหน้าขาวๆที่สุดแล้วไอ้บอสตัวเนี้ย โอ้โหพูดปั๊บมาปุ๊บ เรียบร้อยกูโดนดันแน่โอ้ เฮ้ย เหมือนมันรู้ใจอ่ะ ว่าเราเกลียดอะไรมันเลยส่งมา ไอ้บ้าเลยมันต้องโดนมันต้องโดนมันต้องโดน เหลืออีก2เวฟไอเนี่ยบอสมันจะตายแล้ว ยืนรับฝ่ามือโอ้ยโอ้โหโดน โดนปะวะทำไมเลือดกูไม่ลด
Not Robux.
อะไรอีกอะ แล้วมันจะส่งอะไรอีกวะส่งหน้ามันมาอีกแล้ว บีบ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 
Look at my face!
เออ ไอทางสี่แยกที่ผมผ่านมาต้องไปทางที่เขียนว่าหมายเลข1นะ
Why does the game not Robux?
ถ้าเกิดไป2 3 4อ่ะโอ๊ยตายเลยกู ถ้าไปที่2 3 4อ่ะมันจะวนกลับมาที่เดิมนะครับฉะนั้นต้องไปหมายเลข1มาเว็บสุดท้ายแล้ว เว็บสุดท้ายสำหรับคลิปวันนี้ part นี้ก็คงจะเป็น part พิเศษนะครับแล้วก็เป็น part สุดท้ายแล้วที่ผมจะมาแบบนี้นะเพราะว่า ผมเข้ามาใหม่อ่ะมันให้ผมเริ่มใหม่อ่ะ ผมว่าถ้าเกิดผมชนะบอสตัวนี้แล้วเนี่ยชนะแล้วเนี่ยแต่ถ้าเกิดเข้ามาใหม่ มันก็ต้องให้ผมเริ่มด่านหนึ่งใหม่แน่นอน ปะ ชนะไปด้วยกัน สิ้นสุดแมปนี้แล้วโว้ยมันคงไม่มีอัปเดตอะไรอีกเลยใช่ไหม โอ้ ก็เป็นไงท่านผู้ชม ผมก็ผ่านทุกทุกด่านในโหมดนี้แล้วนะครับดูดิเนี่ยโอ้โหก็จะผ่านมาได้ ใช้เวลาประมาณ 2-3 ชั่วโมงอ่ะ ก็ถ้าเกิดชอบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ผมด้วยนะครับผมคลิปนี้ผมเหนื่อยมากเลยใช้เวลานานมาก แล้วไปเจอคลิปหน้าครับผมสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ เต้นโชว์ทีดึงก่อนไป เชิบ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 